ยิ่งพวกคุณสามารถขยายจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองออกไปได้มากเท่าไหร่ ขีดความสามารถในการเชื่อมต่อระหว่างประสาทสัมผัสภายในกับประสาทสัมผัสภายนอกของพวกคุณ ก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย ซึ่งการขยายตัวของจิตสำนึกและความตระหนักรู้ระดับนี้ จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อพวกคุณบูรณาการเอาจิตวิญญาณกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เข้ามาสู่จักระต่างๆของตัวเองได้แล้ว เพราะเมื่อใดที่จิตวิญญาณตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณเอง สามารถบูรณาการเข้ากับจักระที่ หนึ่งถึงห้า ของพวกคุณเองได้แล้ว พลังกุณฑลินีของพวกคุณก็จะสามารถพุ่งขึ้นไปตามจักระต่างๆ ที่อยู่สูงขึ้นอีกได้อย่างง่ายดาย และก็จะเข้าสู่สามเหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่บริเวณจักระที่หกของพวกคุณได้ ในขณะเดียวกันจิตวิญญาณตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณ ก็จะเข้ามาสู่ร่างกายเนื้อของพวกคุณ ผ่านทางจักระที่เจ็ดของพวกคุณซึ่งเปิดแล้วได้อีกด้วย และจากการเคลื่อนขึ้นไปของเทพธิดาจากจักระที่หนึ่งของพวกคุณ และด้วยการเคลื่อนลงมาของพระผู้เป็นเจ้าผ่านจักระที่เจ็ดของพวกคุณนี้เอง ที่จะทำให้เกิดการสมรสอันวิเศษ ระหว่างเทพบุตรและเทพธิดาขึ้นภายในตัวของพวกคุณ และทำให้ความเป็นเด็กอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา นอกจากนี้การสมรสอันวิเศษระหว่างเทพบุตรกับเทพธิดาดังกล่าวนี้ ยังจะไปกระตุ้นสามเหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณด้วย ซึ่งเมื่อใดที่สามเหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณถูกกระตุ้นขึ้นมาแล้ว ต่อมพิทูอิทารีก็จะเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายเนื้อของพวกคุณ เพื่อรับมือกับความท้าทายด้านการรับรู้สิ่งเร้าหลากมิติของจิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกคุณ ส่วนต่อมไพเนียลนั้นจะค่อยๆยินยอมให้แสงสว่างเข้ามาสู่ระบบของพวกคุณได้มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ดังนั้นการกระตุ้นตาที่สามของพวกคุณจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการผสานรวมเข้ากับร่างกายที่เป็นดาวเคราะห์โลกของไกอาให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะเมื่อใดที่พวกคุณสามารถผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกับไกอาได้แล้ว จิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกคุณก็จะขยายตัวออกไปกว้างไกลเหนือขอบเขตของจิตสำนึกมวลรวมของโลกทั้งโลก และจะเข้าไปรวมกับจิตสำนึกระดับกาแล็กซี่ต่อไป เมื่อพวกคุณสามารถเรียกคืนจิตสำนึกความตระหนักรู้ในระดับกาแล็กซี่ของตัวเองกลับคืนมาได้แล้ว พวกคุณก็จะสามารถจดจำรูปธรรมชีวิตทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในกาแล็กซี่อื่นๆ และในมิติอื่นๆ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากจิตวิญญาณตัวตนของพวกคุณเองได้ และจะทำให้ตัวตนส่วนที่แตกต่างแยกย่อยออกมาจากตัวตนรวมของพวกคุณที่อาศัยอยู่ในมิติที่สูงสูงกว่านี้ สามารถช่วยเหลือพวกคุณในภารกิจรับใช้โลกของพวกคุณ ในฐานะที่พวกคุณเป็นสมาชิกคนหนึ่งของทีมงานแห่งการเลื่อนระดับขึ้นของดาวเคราะห์โลก ซึ่งในตอนนี้พวกคุณก็พร้อมที่จะบูรณาการจักระที่หกและเจ็ดของตัวเอง เพื่อที่จะเปิดตาที่สามของตัวเองแล้ว ความคิดเห็นของพี่ฝนนะคะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ พี่ฝนรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากการอ่านคลิปมากขึ้นในทุกๆคลิปนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้เปิดตาที่สามได้ เป็นการเปิดตาที่สามได้ทุกอย่างก็จะเปิดสว่างมากขึ้น มีการรับรู้ในระดับจิตเหนือสำนึกได้มากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของพี่ฝนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปของพี่ฝนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ